ใครใครทำอะไรพี่นัทดูสิขาดช้ำไปหมดเลยเดี๋ยวลงเพเป่าให้หายนะ ยังไม่หายอีก ต้องจุ๊บให้หายจุ๊บให้หายจุ๊บให้หายจุ๊บจุ๊บ
ไปออกไปห่างๆเลยไป
เฮ้ย ไม่มีใครเห็นสักหน่อยไม่ต้องเขินหรอกวันนี้มา
ฉันไม่ได้เขินฉันสยองออกไป ไกลๆเลย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย อย่าเข้ามานะออกไปเลยบอกแล้วเนี่ยเราไม่รู้จักกันออกไป
คุณพูดกับใครคะ เราเคยรู้จักกันเหรอคะ
โอ้ไม่รู้จักได้ยังไงเมื่อเช้ายังจะกระโดดกัดคอฉันอยู่เลยนี่ ถ้าถ้ายังไม่ออกไปนะ ฉันจะให้ผีบ้านผีเรือนนี่หักคอคุณไป
ลำเพไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนนะ หยุดหยุดอย่างนี้เลยนะอย่าทำอะไรพี่นัทของฉันหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย นายมีแฟนแล้วเหรอ
เออ
มากกว่าแฟนซะอีก
โอ้โห
จะบอกอะไรให้นะถ้าเธอจะติดพันพี่นัทแล้วก็เธอจะต้องเสียใจเพราะฉะนั้นออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
แต่อินจิเป็นของเขาแล้วนะ
ฮะ
อะไรนะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรโวยกันเนี่ยลมเพคนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว ยังมีตัวนี้โผล่มาอีกตัวเนี่ยโอ้ยอยู่ใส่ร้ายฉันได้แล้ว
ยอมรับความจริงเถอะนัท แฟนคุณก็ต้องเข้าใจ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอะ ระหว่างแฟนคุณกับฉัน ฉันสวยกว่ามาก
ไม่จริง พี่นัทเป็นของฉันไม่มีสิทธิ์มาแย่งพี่นัทของฉันได้หรอกจ้าฉันสวยกว่าด้วย
ลงเพลงลงเพลงลงเพลงลงมาได้ไหมลงมาลงมาเออลงมาลงมา
เอาอย่างนี้ใช่ไหม นายจำไว้นะ นายจะต้องเสียใจ นายทำคนอื่นเขาเสียใจไงนายจะต้องเสียใจกว่าสิบเท่าเป็นไงล่ะบอกแล้วใช่ไหมว่าความสวยของอินจิอ่ะมันอันตรายแค่ไหน
นี่ พี่อ้ำครับพอเลยครับ พี่อ้ำไม่พอใจเลยพี่นัทน่ะผมว่าคุยกันตรงๆเลยดีกว่านะ
ใช่ถ้าเขาทำอะไรผิดอ่ะก็ให้เขามาขอโทษอย่ามาแก้แค้นด้วยวิธีแบบนี้
ใช่
ฉันไม่รู้จัก ไม่รู้จักป้าคนนี้ด้วยซ้ำเนี่ยไม่ได้ทำอะไรด้วย
เฮ้ย นายไม่รู้จักฉัน แล้วคนนี้นายรู้จักไหม คนคนนี้ชื่อพี่อ๋อมแหมมเป็นพี่สาวของฉัน
สวยดีนะเฮ้ย ไม่รู้จัก
เฮ้ย นี่นายยังบอกว่านายไม่รู้จักอีกเหรอ ฉันเริ่มโมโหแล้วเนี่ย ฮะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อพี่อ๋อมแหมมเป็นพี่สาวของฉันที่นายอ่ะไปหลอกลวงมอบความรักให้แล้วนายต้องหักอกพี่สาวของฉัน แล้วนายยังจะบอกไม่รู้จักอีกเหรอโมโหแล้วนะ ดูดิมีรูปนายกับเขาถ่ายคู่กันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย พี่ มันไม่ใช่รูปนั้นนี่
เออ
ฮะ เฮ้ยพี่ ฉันว่าพี่ดูดีๆก่อนดีกว่ามันไม่ใช่รูปพี่นัทนะ
ก็พี่ดูอยู่นี่ไง
โอ้ตาไหนละ มันไม่ใช่รูปพี่นัทจริงๆ
ไม่ใช่ได้ไงนี่แหละนายนัท
นี่นี่นี่พี่อ้ำครับพี่อ้ำใจเย็นนะครับแล้วดูรูปนี้ดีๆผู้ชายคนนี้ กับเนี่ยพี่นัทเนี่ยคนละคนกันมาดูเลย
เออเห็นไหมเห็นไหม
นายดูดิ ยังไงก็เป็นนาย
พี่อ้ำอย่าโกรธนะครับทุกครั้งที่พี่อ้ำโกรธปั๊บเนี่ยตาพี่จะเป็นแบบนี้ตาพี่เป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยพี่ก็จำคนผิดผู้ชายคนนี้กับพี่นัทเนี่ยคนละคนกันเลย
เออ ดูดี
ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจใจเย็น
เออ ไม่เหมือนจริงๆด้วยอ่ะ หรือว่า แกปลอมตัวมาหลอกฉันนะ
โอ้ยพี่ไม่มีใครปลอมตัวทั้งนั้นแหละมีแต่พี่นั่นแหละที่เข้าใจผิดแล้วพี่นี่นะเขาแก้แค้นผิดตัวด้วย
นี่แหละนะเขาเรียกว่าความรักทำให้คนตาเหล่ ตาบอด ก็เหล่จนบอดไง
พี่นัทอะ พี่นัทรักลมแพคนเดียวพี่นัทไม่นอกใจลมแพน่ารักที่สุดเลยน่ารักน่ารัก
ใครก็ได้ช่วยออกไปทีนะรำคาญมากเลยเนี่ย
อ้ำต้อง ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่อ้ำเข้าใจผิดทำให้ทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมด
พี่อ้ำครับพี่อ้ำต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าให้ความโกรธแค้นเนี่ยมาครอบงำเราได้เพราะว่าจะมีเรื่องไม่ดีไม่ดีเสียหายตามเรามานะ
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าอยากจะให้อ้ำคบด้วยอ่ะ พวกเธอทุกคนอ่ะยอมเลิกกับแฟนไหมล่ะ
ไม่ได้ แต่พี่อ้ำไม่คิดจะมีแฟนบ้างเหรอ
ก็คิดเนี่ยแต่ว่ามันไม่มี
เอามาเฮฮาหน้าซอย